สวัสดีครับผมนายวชิรวิทย์ประทีปนักถาราง ก่อนที่เราจะเข้าไปในร้าน เรามารู้จักบริเวณรอบร้านหลงปังกันก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชาประสงค์ค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐนันท์ ทองทศนะคะ วันนี้นะคะ พวกเราก็มาถึงร้านหลงปังแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมข้างในกันได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านหลงปังแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะคะ เราต้อง social distancing ใส่หน้ากากเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ เราก็มารู้จักกับ พี่เขาเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่จิ๊กนะคะ เป็นเจ้าของร้านหลงปังค่ะ
วันนี้นะคะอยากจะมารู้เกี่ยวกับที่มาของร้านว่าร้านขนมหลงปังเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงเอ่ย
เกิดขึ้นจากเมื่อก่อนอยู่กรุงเทพค่ะ แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้าน ก็มาขายขนมปังปิ้งเอาถ่านอยู่หน้าร้าน แล้วขายไปขายมาเนี่ยก็เลยมีลูกค้าเนี่ยเขาถามหาน้ำก็เลยตัดสินใจที่จะเปิดร้าน ที่มาของชื่อหลงปังก็คือตัวเองเนี่ยเป็นลูกหลง เข้าใจความหมายของลูกหลงไหมอ่า แล้วก็ขายขนมปัง ก็เลยจับมาชนกันเป็นหลงปังแค่นั้นเองค่ะ
ชื่อน่าสนใจมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เปิดมาประมาณกี่ปีแล้วเอ่ย
ปีนี้เข้าปีที่6ค่ะ
ปี6แล้วนานเหมือนกันนะคะเนี่ย ลูกค้าส่วนใหญ่นี่เป็นลูกค้าวัยไหนเอ่ย
ก็จะส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนแล้วก็วัยกลางๆคนค่ะ
แล้วส่วนเมนูที่อยากแนะนำนะคะเป็นอะไรคะ
เมนูที่อยากแนะนำจะเป็นชาลาเต้ค่ะ เพราะว่าที่นี่จะใช้ชาซีลอนแท้100%ซึ่ง รสชาติของชาเนี่ยจะเข้มข้น แล้วก็เป็นชาที่ไม่ผสมสี อีกอย่างหนึ่งที่หลงปัง แทบจะไม่เหมือนใครนะคะ คือหนึ่งเราจะไม่ใช้ครีมเทียมหรือคอฟฟี่เมด แล้วนมเนี่ยเราจะใช้นมข้นหวานตรามะลิค่ะ ไม่ใช่เป็นครีมเทียมข้นหวาน ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ
แล้วเวลาเปิดปิดล่ะคะ เป็นเวลากี่โมง
เวลาเปิดปิด9โมงเช้าถึง6โมงเย็นค่ะ
9 โมงเช้า6 โมงเย็น แล้วก็เบอร์โทรค่ะเผื่อใครที่จะโทรมาสอบถามก่อน
เบอร์โทรตามนี้เลยนะคะ 0615585895 ค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะที่วันนี้นะคะได้มา ศึกษาเกี่ยวกับร้านหลงปังนะคะ แล้วก็ได้รับประทานอาหารที่อร่อยๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
บ๊ายบาย